มารื้อสินค้ากันค่ะ จอยขายได้ตัวหนึ่งเนาะที่คนเขา bid จอยว่านะ จะต้องอยู่ลังนี้ วันนี้ที่ที่อเมริกาเป็นวันเสาร์นะคะ สินค้าที่ขายได้เนี่ยคือสินค้าที่ bid เนาะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ไม่ได้อยู่ลังนี้ อยู่อีกลังหนึ่งจอยลืมดูชื่อก่อน อืมอืมอืม อ้าว ที่ใช้ลังใสเนี่ยดีอย่าง ไม่ต้องรื้อของออกมาค่ะ มองดูข้างๆ นี่ โอเค โชว์ให้ดูเลย เพราะว่า ตัวเดียว นี่ Diane von Furstenberg นะฮะ ก็คือย่อๆ ดี วี เอฟ นั่นเอง อันนี้เป็น midi dress นะคะ จริงๆตัวเนี้ยจอย ตั้งราคาขายไว้อะประมาณแบบ สี่สิบ หรือ สี่สิบห้า เหรียญนะคะ ก็อยู่กับจอยมาก็สักพักแล้วมีคนแบบชอบนะ มีคนเคย offer นะคะ แต่ยังขายไม่ได้นะคะ จอยก็ประมูลไปในราคา สิบ เหรียญ สิบ เหรียญเอง แต่จอยซื้อมา เจ็ด เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ก็ประมูลเอาสินค้าออกช่วงสิ้นปีเนาะ เป็นลายอย่างนี้เหมือนเหมือนเป็นลาย กราฟิกอะค่ะ ประมาณว่า เนาะ สาวแบบย้อนยุคย้อนยุคหน่อย จอยไม่แน่ใจว่ายุคไหน รู้แต่ว่าย้อนยุค อ่ะ มันอาจจะอยู่ในช่วงแบบ ห้าสิบไหมอะ ห้าสิบหกสิบไหม ไม่มั่นใจนะ ไม่มั่นใจถ้าคนแบบว่าติดตามเสื้อผ้าแนววินเทจอะค่ะ น่าจะรู้ดีนะ จอยไม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนาะ โอเค เดี๋ยวตัวนี้จอยก็จะไปแพ็คส่งให้ลูกค้านะคะ แล้วเดี๋ยวตามไปช้อปปิ้ง ตามไปช้อปปิ้ง จอยไม่ได้ออกจากบ้านเลย คือออกจากบ้านไปเนี่ย ไปแค่ซื้อของกิน แล้วก็กลับ คือ ไม่ได้ไปไหนเลย แล้วเมื่อวานเนี้ยจอยเพิ่งรู้นะคะว่าญาติ ว่าญาติกันเนี่ยติดโควิด สามคน สามคนเลยนะคะ เป็น เป็นญาติกันเนี่ย ก็เลยยิ่งช่วงนี้นะคะ ต้องแบบ ระวังให้มากเวลาจะออกไปไหนนะคะ ก็ส่วนมากก็คือแทบไม่ได้ไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็วันนี้จะได้ไปช้อปปิ้งดีใจ นะ เราจะไปช้อปปิ้งด้วยกันนะคะ ตามที่แบบทุกทุกคนนะคะ รอคอยนะ โอเคไปกันเลย
ออกจากบ้านนะคะ ก็ตอนนี้เวลา สิบโมงแล้วนะคะ ข้าวเช้าจอยวันนี้นะ ก็จอยไปดูคลิปมา เขาบอกว่าให้กินข้าวกับไข่ต้มแล้วจะผอม คือช่วงนี้ก็พยายามลดน้ำหนักนะคะ แต่ว่าจอยจะไม่ลดแบบว่าหักโหมมากเกินไปเนาะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ข้าว ไรซ์เบอร์รี่นะคะ ไข่ต้มสองฟอง แต่ว่าเดี๋ยวจอยจะเอาไข่แดงแค่ใบเดียวนะคะ แล้วก็จะเป็นไข่ขาวสอง ไข่แดงแค่หนึ่งนะคะ แล้วก็ขอเติมซีอิ๊วนิดนึงนะคะ เพิ่มรสชาตินะ อ่ะ มาถึงแล้วนะคะ Nordstrom Rack เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันว่าวันนี้จะได้อะไรไหม วันนี้เขาเซลล์ด้วยนะ นี่นะคะ จอยมาอยู่ข้างในแล้ว จอยอยากได้แว่นตานะคะ ก็จะมีแบรนด์ที่จอยอยากได้ไหม แต่ถ้าไม่มียังไงเดี๋ยวจอยต้องสั่งออนไลน์นะคะ นี่นะ Prada เซลล์เหลือประมาณเก้าสิบเก้าประมาณร้อยเหรียญ จอยไม่อยากได้ทรงนั้นอยากได้แบบเป็นสีดำๆ อันนี้แบบเป็นแบรนด์ธรรมดาเนาะ หลวมไหมไม่หลวม แต่ว่าจอยอยากได้แบรนด์อื่นนะ แต่ก็อันนี้แบบเอาไว้ใส่วันธรรมดานะคะ นี่นะคะ ด้านในก็เป็นประมาณนี้ Elisa J แบรนด์นี้จะไม่ขายแล้วนะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ นี่เป็นชุดเดรสยาวนะคะ โบเดนเหลือสามสิบสี่ น่าจะเหลือสักสิบเหรียญ คือ คือเขาก็ลดถูกแล้วแหละ แต่ว่าอยากได้ถูกกว่านี้ นี่ลาฟาเยมาดูกัน นี่นะเซลล์แล้วยังเหลือสองร้อยกว่าเลยนะ อันนี้เป็นอย่างนี้แบรนด์อะไร อันนี้เราไม่รู้จักนะ แต่แบบ อื้อหือ เสือมาเลย อันนี้ก็มาเป็นเดรสนะคะ Girl Meet Gram ลดแล้วนี่ค่ะเหลือยี่สิบสาม น่ารักมาก ชุดยาวด้วย เดี๋ยวจอยต้องลอง search ดูเนาะ Topshop เหลือยี่สิบสองค่ะ เออ อันนี้น่าจะเป็นราคาลดแล้วนะ อันนี้ชอบนะ เดี๋ยวจะลอง search อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนกันแบรนด์เดียวกัน แบรนด์นี้ก็ดีนะคะ จอยไม่เคยเจอนะ ลดเหลือ สี่สิบเจ็ด อันนี้แบบแกรมมากๆเลยนะคะ เป็นแม็กซี่ยาว น่ารักมาก Ted Baker นะคะ เหลือ แปดสิบสอง เขาจะแบบแบรนด์นี้เขาจะเน้นขายลายดอกไม้นะคะ อันนี้ Topshop เหลือ สามสิบห้า อันนี้ Hugo Boss นะคะ High End นะ อันนี้ เหลือ ห้าสิบ เหลือ หกสิบ เป็นเดรส ไม่เอา แบรนด์อะไร ร้อยกว่าเหรียญ ไม่รู้จักแบรนด์ นี่แบรนด์นี้ดีนะคะ ดูเอาไว้ อันนี้เนาะ เหลือ ห้าสิบสาม น่ารักดีไซส์สอง ห้าสิบสาม ยังไม่ถูกเท่าไหร่ อันนี้ก็ Hugo Boss อันนี้ร้อยกว่าเหรียญเลย อันนี้เหมือน Ted Baker เลยอะ ไม่ใช่ Elisa J อันนี้จะเป็นเสื้อนะคะ Cold Stone เหลือ สิบสี่ เหรียญ เอ่อ นี่ไม่ใช่ High End อุ๊ย สีน่ารักมากๆ เซลล์แล้วเหลือ ยี่สิบสอง นี่ แบรนด์นี้ อุ้ย แบรนด์นี้แนะนำนะ แนะนำไม่เคยได้ ไม่เคยเจอ สามสิบห้า เหรียญ เอานะคะ ปกติขายเท่าไหร่เอ่ย ไม่รู้อะ รู้แต่ว่าลดแล้วลดอีกเยอะ เอา มีอะไรอีก Madewell Cold Stone J. Crew ไม่เอา เดี๋ยวต้องถือไว้ก่อน เดี๋ยวมีคน เดี๋ยวมีคนเอาไป อ๋อ นี่ แล้วก็ นี่รีเบคก้า เจ็ดสิบสี่นะคะ ไม่เอาแพงไป นี่ตัวนี้นะคะ เหมือนตัวที่จอยเพิ่งขายประมูลไปนะ หกเหรียญเจ็ด หกเหรียญห้าสิบเซนต์นะ ให้ดูราคาขาย ดูดิ นี่ขนาดราคาเซลล์นะ ยัง ร้อยสิบสี่ เหรียญ จอยถึงบอกว่าล่าสุดคนประมูลได้เนี่ย โอ้โห ถูกสุดๆ เออ แล้วก็มีแบรนด์หนึ่งจอยอยากจะให้ดู นี่ถ้าใครไปเจอก็ให้ซื้อนะคะ นี่ค่ะ Knit Lotus นะคะ อันนี้เซลล์แล้วยังแบบ ห้าสิบ กว่าเหรียญเลยอะ ไม่เอา นี่ อันนี้ Tory นะคะ เซลล์แล้วเหลือ เก้าสิบ อุ้ยนี่ไซส์ใหญ่ Stewart Wins Tory เซลล์เยอะเลยค่ะ เหลือ เก้าสิบ เซลล์ หกสิบหก อันนี้ Wins ตัวนี้น่ารักค่ะ แต่ไซส์ใหญ่นะ ซื้อสองตัวนะคะ คราวนี้ ตอนนี้จอยอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ H-Mart เนาะ เมื่อกี้พาไปช้อปปิ้งเสื้อผ้า ตอนนี้มา H-Mart นะคะ แล้วก็ซื้อ drink อันนี้นะคะ ลองดู เป็นเหมือนโซดาเนาะ แล้วจอยก็ซื้อขนมมากินด้วย นี่สามีกำลัง เลือกส้มนะคะ นี่เขาชอบอันนี้มากค่ะ สองวันหมด หมดหนึ่งถุงนะคะ นี่ค่ะมาที่นี่เพราะว่าเนี่ยชอบมาซื้อแบบนี้นะคะ เขา marinate เอาไว้แล้วนะ อร่อยมาก ฮะ Yeah.
That's spicy?
Yes.
No.
No, but we normally buy this one.
No.
Yes. Huh? Buy one?
Oh, that's something like chicken too, right?
Yes, you like chicken.
Take pork chop?
No, this one we we like like this one.
You don't like? No, I like the pork chop.
No, this one no good. Last time we did not like it.
No.
No, it thick one.
Huh?
It thick one, we don't like it. นี่เราก็จะเอาอันนี้ไปอันนึงนะคะ เพราะว่าตั้งใจมาซื้ออันนี้แหละ Yeah, like this better.
Huh?
Yeah, like that better.
เขามีทั้งหมู มีทั้งเนื้อ แล้วก็มีทั้งไก่นะ แต่นี้ดูดีมาก ดูดีเนื้อเป็นลายเลยนะ นี่แล้วเขามีเครื่องเคียงหมดเลยนะคะ เราไม่ต้องไปทำนะ เราก็ซื้อเลยค่ะ นี่เดี๋ยวจะซื้อเป็นกล่องกล่องรวม เนี่ยมีทุกอย่างนะ ใครที่แบบชอบบิบิมบับนะคะ ก็มาซื้อแบบนี้ไปเนาะ แล้วก็เอาไป mix เอา นี่เป็นปู ราคาก็ตามนี้เลยนะคะ คูณสามสิบเหรียญเนาะ Harry do they have it do they have it เนี่ยนะคะ ภายในซุปเปอร์มาร์เก็ตก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นป้าของเกาหลีขายเยอะนะคะ ก็จะเป็นภาษาเกาหลีเลย เขามีปลาหมึกด้วยนะ ไอ้ปลาหมึกตัวเล็กๆที่แช่แข็งอะค่ะ นี่ค่ะ วันนี้มามีกล้วยไข่ สามีไม่เคยกินกล้วยไข่ค่ะ เขาตกใจมากเลย เขาบอกเขาอยากลอง นี่ค่ะ แล้วก็ซื้อเท่านี้อะ ซื้อไม่เยอะเพราะว่า เนาะ ซื้อไม่เยอะค่ะ ช่วงนี้จะอยู่ในช่วงลดความอ้วนกันนะ จะกินไม่เยอะ ปกติมานี่เต็มเต็มรถนะ อันนี้นิดเดียว โอ้เพิ่งพูดว่าลดความอ้วนดูสิ หยิบแครกเกอร์มาอัน มียูโรด้วยค่ะ นี่ยูโรร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ เมืองไทยเรา เมืองไทยเราน่าจะแบบ ห้าสิบบาทเลยคะจอยจำไม่ได้อะ
จอยก็ซื้ออันนี้มา ซื้ออันนี้มานะคะ ก็สองตัวแวะไปใช้เวลาเดินประมาณครึ่งชั่วโมงจริงๆอะจอยตั้งใจจะไปซื้อแว่น แต่ว่าแว่นที่จอยอยากได้เนี่ยเขาไม่มีขายค่ะ เดี๋ยวจอยจะต้องสั่งออนไลน์เนาะ เพราะพอดีจอยลองเปิดดูในออนไลน์แล้วเขาเซลล์ราคา ไอ้เราก็คิดว่าไปถึงไปถึงที่ร้านนะคะ ก็เนาะลองใส่ก็จะได้ดูว่าเข้ากับหน้าเราไหมใส่แล้วหลวมเกินไปไหม เพราะว่าเออซื้อแว่นที่นี่ถ้าซื้อใน Nordstrom Rack อะค่ะ จะไม่มีเจ้าหน้าที่คอยแบบปรับปรับแว่นให้เนาะ ถ้าเราเข้าร้านแว่นเนี่ย เราสามารถบอกเจ้าหน้าที่เขาก็จะดัดให้เราได้นะคะ แต่ซื้อใน Nordstrom Rack เนี่ยเขาไม่มีเจ้าหน้าที่ทำให้เนาะ จอยก็เลยคิดว่าเออไปลองเองก็น่าจะดีแต่ไม่มีสรุปก็ต้องไปสั่งออนไลน์นะ เดี๋ยวจอยก็จะสั่งแล้วเดินดูเสื้อผ้า เพราะว่าจอยดูเนี่ยในในออนไลน์นะคะ เขาบอกว่าชุดเดรสวันนี้เซลล์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม extra ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เซลล์เพิ่มจากราคาป้าย จอยก็เลยไปนะ แล้วก็ไปได้อันนี้มา อยากจะบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ ใครเจอให้รีบหยิบเลยนะ ให้ดูแบรนด์แบรนด์นี้นะคะ อยากจะบอกว่าขายได้ราคาแล้วก็ฮิตด้วยไม่ว่าจะทั้งใน eBay หรือก็ Poshmark เนาะ แบรนด์นี้ขายได้ราคา ร้านมือสองจอยไม่เคยเจอเลย ไม่เคยเจอ มาได้ที่นี่ นี่เป็นอย่างนี้ คือแบรนด์นี้ส่วนมากเขาจะทำเป็นแนวสไตล์โบโฮนะคะ แล้วดูแบบดูแพงมาก แล้วตัวนี้อยากจะบอกว่า glam สุดๆ glam เพราะว่าเขามีแบบเป็น metallic อะค่ะ เป็นดิ้นทอง metallic นะ คือเป็นสีน้ำตาล จอยว่าตัวนี้น่าจะเหมาะใส่ช่วงเดือน Fall Season ที่ผ่านมา ช่วงหน้า Fall Season เนาะ แต่ว่าตอนนี้หน้า Winter แล้วเขาก็เลยเซลล์ ให้ดู detail detail เขาทำเป็นระบาย ถ้าจะสังเกตเห็นเนี่ยเป็นสามชั้นนะคะ เราให้ดูกัน ให้ดูที่เก็บงานของเขาตรงนี้เห็นปะ สวยอะ เขาทำสวยมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นผ้า ผ้าอะไรเดี๋ยวดูก่อน ตอนซื้อจอยก็ไม่ได้เช็คเนาะว่าเป็นผ้าอะไร เป็นผ้า silk ค่ะ ผ้า silk เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นลู ลูเล็กซ์ อะไรไม่รู้ ลูเล็กซ์ รู้แต่ว่าเป็น silk เป็นพอ นี่ค่ะ จะว่าทรงน่ารักดี ไซส์ ไซส์ไม่มีบอก เดี๋ยวดูป้ายด้านตรงนี้มีไซส์บอกไหม ไซส์ สิบสอง ไซส์ สิบสอง เทียบเท่ากับไซส์ L ไซส์ดีเลยนะคะ นี่ลดเหลือ สามสิบห้าเหรียญเก้าสิบเก้า เขาน่าจะลดแล้วลดอีกลดแล้วลดอีก เดี๋ยวจอยแกะเลย จอยอยากรู้ว่าเขาขายเท่าไหร่ เรื่องของเรื่อง ตัวละ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ ป้าย สามร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะคะ แล้วเขาก็ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลด หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งร้อยสิบเก้า เหรียญเก้าสิบเจ็ดเซนต์ นี่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ลด ลดแล้วลดอีก ลดแล้วลดอีก โอ้ นี่เขาก็มีสติกเกอร์นะ สติกเกอร์ก่อนหน้านี้ หนึ่งร้อยสิบเก้า เหรียญเจ็ดสิบเก้า เซนต์นะคะ แล้วก็วันนี้จอยไป สามสิบห้า เหรียญเก้าสิบเก้า เย้ ดีใจนะ ได้เพราะว่าไม่เคยเจอเลย แล้วจอยลอง search ดู คือรู้อยู่แล้วว่าแบรนด์เนี้ยขายแพง เคยดูที่เป็นชุดเดรสนะคะ ชุดเดรสเนี่ยบางตัว สามร้อย สี่ร้อย เหรียญ ก็คือตัวละหมื่นกว่าบาท เนาะ มาขายแบบเป็นมือสองอ่ะ ก็ยังร้อยกว่าเหรียญ สองร้อย เหรียญนะคะ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่คนเขาฮิตเขาก็ยอมจ่ายนะ ถ้าใครที่ชอบแบรนด์นี้ จอยก็น่าจะตั้งขายประมาณร้อยกว่าเหรียญ จอยคิดว่า คิดว่านะ แต่ว่ายังไม่แน่ใจ เพราะว่าจอยก็ต้องไป search ดูก่อนว่าร้านอื่นที่เขาขายใน eBay แล้วก็ Poshmark อะค่ะ เขาขายกันราคา ราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วจอยถึงจะตั้งราคานะ แต่จอยคิดว่าว่าจอยซื้อได้ถูกแล้วเป็นของใหม่มือหนึ่งด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็พยายามอยากจะซื้อมือหนึ่งอะนะ
โอเค ต่อมามาอันนี้ค่ะ Girl Meets Gram นี่ แบรนด์นี้ไม่เคยเจอ ไปร้านมือสองไม่เคยได้ค่ะ ต้องมา มา Nordstrom Rack ถึงจะได้นะคะ เซลล์ด้วย เซลล์เหลือ ยี่สิบสามเหรียญเก้าสิบเก้า อันนี้คือราคาป้ายที่เขาแบบว่าเซลล์ลดราคาแล้วนะ แต่ก่อนขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เหรียญ นี่เขามีราคาบอกตรงนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เหรียญ แล้วเขาก็เซลล์เหลือ ยี่สิบสาม เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ที่จอยเลือกตัวนี้มาจริงๆอ่ะ จอยเจอแบรนด์เนี้ยอีกรุ่นหนึ่งนะ ก็ขายขายราคาพอๆกันนี่แหละ เป็นลายดอกไม้ด้วย แต่ว่าจอยลอง search ดูใน eBay อะค่ะ มี มีอยู่ สองสาม ร้านนะคะ ร้านหนึ่งเขาเป็น auction อีกร้านหนึ่งก็ขายแค่ สี่สิบ กว่าเหรียญ จอยมองว่าถ้าจอยลงทุนซื้อตัวละ ยี่สิบสี่ เหรียญ มาขายตัวละ สี่สิบ กว่าเหรียญ จอยมองว่าไม่คุ้มนะคะ จอยก็เลยไม่ซื้อ แต่ว่าตัวเนี้ย จอยเห็นมีอยู่ร้านหนึ่งเขาขายอะ ก็ราวๆแบบ แปดสิบ ร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย จอยมองว่าเออลงทุน ยี่สิบ กว่าเหรียญ แล้วสามารถมาตั้งได้ในราคาที่สูงอะ จอยว่าก็โอเค จอยก็เลยเลือกหยิบมานะคะ น่าจะเป็น criss cross ด้านหลัง คือเหมาะที่จะใส่ช่วงหน้าสปริงอะเนาะ ช่วง spring summer นี่ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นระบาย จะบอกเนื้อผ้าดีมาก เดี๋ยวจอยดูเนื้อผ้ากันนะว่าเป็นผ้าอะไร รีบไง จอยรีบดู จอยไม่ได้ดูเลยว่าเนื้อผ้าอะไรนะคะ คือเราจับรู้สึกว่าโอเค นิ่มมือก็โอเคละ เป็นโพลีเอสเตอร์ค่ะ เนี่ยค่ะ ป้ายมีบอก ป้ายมีบอกเนาะ ก็โอเค จอยโอเคกับราคา อุ้ยแต่ว่าเหมือนมีคนเหยียบข้างในตรง lining เลอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจอยใช้แบบแปรงขัดขัดขัดนิดเดียวก็ออกนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าซื้อมา ยี่สิบสาม เหรียญเก้าสิบเก้า ก็น่าจะขายอยู่ราวๆ แปดสิบ หรือร้อยหนึ่งนะ ตัวนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่จอยได้มาเป็นแม็กซี่ยาวนะคะ เหมาะเลยเพราะว่าเออช่วงหน้าสปริงจอยพยายามอยากจะขายแบบแนวๆนี้เนาะ จอยก็เลยขายสินค้าเก่าออกไปช่วงนี้นะคะ เพื่อที่ว่าปีหน้าเนี่ยก็ plan เปลี่ยน เราก็คิดว่าปีหน้าเราอยากทำอะไรเพิ่ม เราอยากทำอะไร เรามีแนวอะไรก็คิดเอาไว้แล้วนะคะ ก็ดูแล้วกัน คือทุกอย่างเนี่ยมันต้องดูสถานการณ์ด้วยค่ะ บอกยากเพราะว่าสถานการณ์ที่นี่ก็แย่เหมือนกันเนาะ โควิดแบบไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจประเทศไหนนะคะ ก็ ก็แย่หมดนะ ก็ ก็ ก็สู้กันต่อไป ก็ดูกันต่อไปว่าจะยังไงนะ แล้วก็อย่างที่เห็นว่าวันนี้จอยพาไปไหนมาบ้าง จอยทำอะไรบ้างนะคะ นี่ดูเวลาข้างหลัง
เวลาทุ่มหนึ่งแล้วนะ ข้าวกลางวันจอยยังไม่ได้กินเลยค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยนะ ก็แวะไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ซื้อน้ำแก้วหนึ่งแล้วกินขนมปังไปอันหนึ่งนะคะ ก็นี่เดี๋ยวก็พอทำอะไรเสร็จก็เดี๋ยวจะต้องนั่งกินข้าวปกติอะ เออ ก็พยายามกินข้าวไม่เกินหกโมงเย็นช่วงนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ต้องยกเว้นแหละ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลย แล้วก็เพิ่งว่างกลับมาบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวต้องนั่งกินข้าว อ่ะ เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จอยกินอะไรนะคะ ช่วงกลางคืนก็พอกินข้าวเสร็จก็จะเป็นเวลาที่แบบว่าพักผ่อนรีแลกซ์และคือไม่ทำอะไรแล้ว จะทำอีกทีก็ตอนแบบ เออสามทุ่ม สามทุ่มนะคะ ก็คือจะเริ่มโพสต์สินค้านะคะของสามช่องทาง YouTube ของจอยนะคะ ก็โพสต์วิดีโอให้แฟนคลับดูนั่นเอง โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าจอยกินอะไรเย็นนี้นะคะ
อันนี้ก็เป็นอาหารกลางคืนนะ คือจอยไม่ได้ทำนะคะ ไปสั่งซื้อเพราะว่าไม่มีเวลา อันนี้เขาเรียกว่า scallion pancake หรือเรียกอะไร เรียกว่าอะไร ต้นหอมอะค่ะ ข้างในเป็นต้นหอมเนาะ แล้วก็เป็น ซูชิค่ะ เท่านี้แหละสองคน ก็เดี๋ยวจะกินข้าวแล้วก็ดูหนังนะคะ